คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าตัวเรากำลังค่อยๆเลือนหายไป ทั้งที่ร่างกายนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ข้างในกลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนไม่มีตัวตน คุณเคยยิ้มให้คนทั้งโลก แต่พอกลับมาถึงห้อง ปิดประตูลงกลอน แล้วความรู้สึกหนักอึ้งบางอย่างก็ถาโถมเข้ามา จนต้องถามตัวเองเบาๆว่า ฉันมีค่าอะไรบ้างไหมนะ ถ้าวันพรุ่งนี้ฉันหายไป จะมีใครรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยของใจคุณ กับรายการวิตามินใจและไมค์นะคะ คืนนี้ไมค์ไม่ได้มาเพื่อบอกให้คุณสู้ หรือบอกให้คุณต้องเก่งขึ้น แต่ไมค์อยากชวนคุณมานั่งพัก วางถุงหนักๆที่แบกไว้ลงก่อน ลองหาที่นั่งที่สบายที่สุด หรือถ้าคุณกำลังนอนอยู่ ก็ลองขยับตัวให้ผ่อนคลายที่สุดนะคะ หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยให้เสียงของไมค์เป็นเพื่อนที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปสำรวจห้องเล็กๆในใจ ห้องที่เราอาจจะเผลอลืมกุญแจทิ้งไว้มานานแสนนาน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความรู้สึกที่เจ็บปวด แต่ก็คุ้นเคยเหลือเกิน ความรู้สึกที่ว่าตัวเรานั้นช่างไร้ค่า มาอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาดึกสงัด รอบตัวเงียบเชียบ คุณกำลังนอนมองเพดาน หรือมองออกไปนอกหน้าต่าง วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผ่านไป งานการก็ทำเสร็จ ข้าวก็กินอิ่ม เพื่อนฝูงก็คุยกันปกติ ไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ทำไมนะ ทำไมข้างในใจมันกลับรู้สึกโหวงโหวง เหมือนมีลมพัดผ่านช่องว่างตรงกลางอกตลอดเวลา มันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่รุนแรง แต่มันคือความรู้สึกกลวงเปล่าที่น่ารำคาญใจ คุณเคยเป็นไหมคะ ที่จู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาเอง ไหลออกมาเงียบๆ โดยที่คุณก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าร้องไห้เพราะอะไร มาอยากบอกคุณตรงนี้เลยนะคะ ว่าความรู้สึกนั้นมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ และคุณไม่ได้กำลังเรียกร้องความสนใจจากใคร แต่มันคือเสียงสะท้อนจากจิตใจที่กำลังเหนื่อยล้า เสียงที่ตะโกนออกมาในความเงียบว่า เขาต้องการการโอบกอด เขาต้องการการยอมรับ ยอมรับว่าความเศร้าที่หาสาเหตุไม่ได้นี้ มันมีอยู่จริง และมันสมควรได้รับความเข้าใจ ไม่ใช่การผลักไส ลองจินตนาการต่ออีกนิดนะคะ เวลาที่คุณเดินผ่านกระจกเงา หรือส่องกระจกตอนแปรงฟัน สิ่งแรกที่คุณมองเห็นคืออะไรคะ คุณเห็นดวงตาที่สวยงามคู่นั้นไหม คุณเห็นรอยยิ้มที่เคยทำให้ใครหลายคนมีความสุขหรือเปล่า หรือว่าคุณเหมือนกำลังสวมแว่นขยายสีดำสนิท ที่ทำให้มองเห็นแต่จุดตำหนิ เห็นแต่สิวเม็ดเล็กๆ เห็นแต่รอยคล้ำใต้ตา เห็นแต่รูปร่างที่คุณไม่พอใจ แล้วเสียงในหัวก็เริ่มทำงานทันที เสียงที่คอยบอกว่า เธอไม่สวย เธอไม่ดี เธอสู้คนอื่นไม่ได้เลย แปลกดีนะคะ ถ้าวันนี้เพื่อนสนิทของคุณเดินมาหา แล้วบ่นว่าตัวเองมีสิว หรือทำงานผิดพลาดเล็กน้อย คุณคงจะรีบปลอบใจเขา บอกเขาว่าไม่เป็นไรเลย เธอยังน่ารักเสมอ แต่พอเป็นตัวคุณเอง ทำไมคุณถึงใจร้ายกับตัวเองได้ขนาดนี้คะ ทำไมเราถึงยอมให้เสียงวิจารณ์ในหัว โบยตีความรู้สึกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าเราเป็นศัตรูของตัวเอง ลองถามใจตัวเองดูนะคะ ว่าเรากำลังมองตัวเองผ่านแว่นตาที่บิดเบือนอยู่หรือเปล่า แว่นตาที่ทำให้เราลืมไปว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่สมควรได้รับความรักจากตัวเองเช่นกัน และในยุคนี้ ยิ่งเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถดูเรื่องราวของผู้คน มันก็ยิ่งเหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในกับดักใช่ไหมคะ ภาพเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ได้เลื่อนตำแหน่ง ภาพคนรู้จักที่เพิ่งแต่งงานมีความสุข หรือภาพใครต่อใครที่ไปเที่ยวในที่สวยๆ หันกลับมามองตัวเองตอนนี้ ที่อาจจะกำลังนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ในชุดนอนย้วยๆ อยู่ในห้องรกๆ ความคิดเปรียบเทียบมันผุดขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ ว่าทำไมชีวิตฉันถึงได้แค่นี้ ทำไมฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขา แต่มาอยากชวนคุณคิดในมุมนี้ค่ะ คุณกำลังเอาเบื้องหลังชีวิตที่ยุ่งเหยิงและเหนื่อยล้าของตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับหน้าเวที ที่จัดแสงไฟสวยงามของคนอื่นอยู่หรือเปล่าคะ บนโซเชียลมีเดียทุกคนเลือกที่จะโชว์ด้านที่ดีที่สุด แต่เราไม่มีทางรู้เลยว่า หลังภาพสวยหรูนั้น เขาต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง หรือเขากำลังร้องไห้เหมือนกับเราอยู่หรือเปล่า การเอาความสุขของคนอื่นมาเป็นมาตรวัดความล้มเหลวของตัวเอง มันยุติธรรมกับหัวใจดวงน้อยๆ ของคุณแล้วจริง ๆ หรือคะ แล้วความรู้สึกพวกนี้มันเริ่มต้นมาจากตรงไหนกันนะ ลองย้อนเวลากลับไปไกลกว่านั้นอีกนิดได้ไหมคะ ลองหลับตานึกถึงเด็กหญิงตัวเล็กๆ หรือเด็กชายตัวน้อยๆ ในความทรงจำของคุณ เด็กคนนั้นเขาเติบโตมาแบบไหนคะ เขาได้รับกอด ได้รับคำชมก็ต่อเมื่อเขาสอบได้เกรดดีๆหรือเปล่า เขาได้รับรอยยิ้มจากพ่อแม่ ก็ต่อเมื่อเขาเป็นเด็กดี เชื่อฟัง และทำตามคำสั่งเท่านั้นใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ไม่แปลกเลยค่ะ ที่เด็กคนนั้นจะโตมาพร้อมกับสมการในใจว่า ฉันจะมีค่าก็ต่อเมื่อฉันทำประโยชน์ได้ ความรักสำหรับเขาคือสิ่งแลกเปลี่ยน ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเปล่าๆ เขาจึงต้องวิ่ง ต้องพยายาม ต้องสำเร็จ เพื่อแลกกับเศษเสี้ยวของความรัก เพื่อยืนยันว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ ลองมองไปที่เด็กคนนั้นในใจคุณสิคะ เขากำลังเหนื่อยอยู่หรือเปล่า เขากำลังกลัวว่าถ้าเขาหยุดวิ่ง จะไม่มีใครรักเขาใช่ไหมคะ ความกลัวนั้นมันเลยสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นมา ที่เราเรียกว่าความสมบูรณ์แบบ หลายคนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนเป๊ะ เป็นคนมีความทะเยอทะยาน แต่ลึกๆ คุณรู้ดีที่สุดว่า มันไม่ใช่ความทะเยอทะยานหรอกค่ะ แต่มันคือความกลัวต่างหาก กลัวว่าถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีที่สุด สู้ไม่ทำเลยดีกว่า กลัวว่าถ้าได้คะแนน 99 มันคือความล้มเหลวที่น่าอับอาย คุณเคยไม่กล้าเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือไม่กล้าเริ่มความสัมพันธ์กับใคร เพียงเพราะกลัวว่ามันจะไม่ perfect ไหมคะ คุณกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เพราะคิดว่าความผิดพลาดแม้เพียงนิดเดียว คือรอยด่างพร้อยที่จะทำให้คุณหมดราคา แต่มาอยากถามคุณเบาๆตรงนี้ว่า ความสมบูรณ์แบบที่คุณกำลังวิ่งไล่ตามจนหอบแฮกๆนั้น มันคือความต้องการของคุณจริง ๆ หรือมันแค่กำแพงสูงใหญ่ ที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาชี้หน้าคุณได้ว่า คุณมันไม่ดีพอ ถ้าเราลองวางมาตรฐานที่สูงเกินเอื้อมนั้นลงสักครู่ แล้วบอกตัวเองว่า การเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีรอยตำหนิบ้าง มีวันที่ไม่ได้เรื่องบ้าง มันก็เป็นความงดงามในแบบของมันนะ คุณคิดว่าเด็กน้อยในใจคนนั้น เขาจะยิ้มออกมาได้กว้างกว่าเดิมไหมคะ
ลองจินตนาการดูสิคะ ว่าถ้าเราวางความสมบูรณ์แบบนั้นลงได้ เราจะรู้สึกเบาสบายขึ้นแค่ไหน แต่มายรู้ค่ะ ว่ามันไม่ง่าย เพราะในมือของเราอีกข้างหนึ่ง ยังคงกำกุญแจดอกสำคัญเอาไว้แน่น กุญแจดอกที่ชื่อว่า ความสุข แต่แทนที่เราจะเก็บกุญแจดอกนี้ไว้ในกระเป๋าของตัวเอง เรากลับเผลอยื่นมันไปฝากไว้ในมือคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คุณเคยสังเกตตัวเองไหมคะ ว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่างวันนี้จะใส่ชุดอะไร หรือเรื่องใหญ่อย่างการเปลี่ยนงาน เรามักจะต้องหันไปถามคนข้างๆเสมอ ถามแฟน ถามเพื่อน หรือแม้แต่ถามคนแปลกหน้าในโซเชียลว่า ฉันใส่ชุดนี้สวยไหม งานที่ฉันทำมันโอเคหรือยัง ราวกับว่าเราเป็นนักโทษที่รอคำตัดสิน ถ้าเขาพยักหน้าแล้วบอกว่าดี เราถึงจะกล้ายิ้มออกมาได้เต็มปาก แต่ถ้าเขาเงียบหรือขมวดคิ้วแม้แต่นิดเดียว ความมั่นใจของเราก็พังทลายลง ตัวเราหดเล็กลงจนแทบจะมองไม่เห็น มันน่าเจ็บปวดนะคะ ที่เรายอมให้คำพูดของคนอื่น มีอำนาจเหนือความรู้สึกของตัวเราเองขนาดนี้ เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวังของใครกันแน่คะ เรากำลังพยายามเป็นคนเก่งในสายตาเจ้านาย เป็นลูกที่ดีในสายตาพ่อแม่ เป็นแฟนที่น่ารักในสายตาคนรัก จนลืมไปว่า แล้วตัวเราเองล่ะ ตัวเราเองมองเห็นคุณค่าของตัวเองบ้างไหม ถ้าวันนี้ไม่มีใครชมคุณเลย คุณจะยังรู้สึกว่าตัวเองมีค่าอยู่หรือเปล่า และบางครั้งคนที่เราฝากกุญแจความสุขไว้ ก็อาจจะเป็นคนที่ทำร้ายเราได้เจ็บแสบที่สุด โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่เริ่มจะเป็นพิษ คุณเคยได้ยินคำพูดทำนองนี้ไหมคะ ถ้าไม่มีฉัน เธอจะอยู่ยังไง หรือเธอนี่ทำอะไรก็ไม่เคยได้เรื่องเลย คำพูดที่ดูเหมือนจะเป็นห่วงหรือพูดเล่นๆ แต่พอได้ยินบ่อยเข้า มันกลับกัดกินหัวใจเราทีละน้อย เหมือนน้ำกรดที่หยดลงบนหิน นานวันเข้า คุณก็เริ่มเชื่อคำพูดพวกนั้นจริงๆ คุณเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง เริ่มมองว่าตัวเองไร้ค่า ไม่เก่ง และต้องพึ่งพาเขาตลอดไป นี่คือกับดักที่น่ากลัวมากนะคะ เพราะมันทำให้เราสูญเสียเสียงของตัวเองไป เสียงที่เคยบอกว่า ฉันทำได้ กลายเป็นเสียงสะท้อนจากเขาที่บอกว่า เธอทำไม่ได้ ลองฟังเสียงในหัวของคุณตอนนี้ดูสิคะ เสียงที่คอยตำหนิคุณว่า คุณไม่ดีพอ นั่นคือเสียงของคุณจริง ๆ หรือเป็นเสียงของใครบางคนที่คุณเคยอนุญาตให้เข้ามานั่งในใจคุณ และตอนนี้อาจจะถึงเวลาแล้วที่ต้องเชิญเขาออกไป นอกจากความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้ว ความสัมพันธ์กับงานก็เป็นอีกเรื่องที่กัดกินเราเงียบๆ ในโลกที่บูชาความยุ่งเหยิง เรามักจะเผลอเอาคุณค่าความเป็นมนุษย์ ไปผูกติดไว้กับผลงานที่ผลิตออกมาได้ คุณเคยรู้สึกผิดมหาศาลในวันหยุดไหมคะ วันที่คุณแค่อยากจะนอนโง่ๆ ดูซีรีส์เรื่องโปรด หรืออ่านหนังสือเล่มที่ดองไว้ แต่พอนอนลงไปปุ๊บ ความคิดที่ว่า ฉันขี้เกียจ ฉันกำลังทำตัวไร้สาระ ก็ผุดขึ้นมาทันที เราถูกสอนมาให้เชื่อว่า คนมีค่าคือคนที่มีประโยชน์ คือคนที่ทำงานหนัก คือคนที่ยุ่งตลอดเวลา จนเราลืมไปว่า เราเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องจักร เครื่องจักรอาจจะมีค่าเมื่อมันทำงานได้ แต่เรามีค่ามากกว่านั้น ลองถามตัวเองดูสิคะ ถ้าวันพรุ่งนี้คุณป่วยจนทำงานไม่ได้อีกแล้ว หรือถ้าคุณเกษียณอายุไปแล้ว คุณคิดว่าคุณจะกลายเป็นขยะสังคมเลยหรือเปล่า คุณคิดว่าคุณจะไม่สมควรได้รับความรัก ไม่สมควรได้รับอาหารดีๆ หรือที่นอนอุ่นๆอีกแล้วใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่เลยค่ะ คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่ว่าวันนี้คุณทำเงินได้เท่าไหร่ หรือส่งงานไปกี่ชิ้น แต่อยู่ที่การที่คุณเป็นคุณ เป็นคนที่มีหัวใจ มีความรู้สึก และมีความปรารถนาดีต่อโลกใบนี้ แค่การที่คุณตื่นขึ้นมา หายใจ และยิ้มให้กับตัวเอง นั่นก็คืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตแล้วนะคะ แต่มายก็เข้าใจค่ะ ว่าในวันที่เราล้มหรือทำผิดพลาด มันยากเหลือเกินที่จะมองเห็นคุณค่าของตัวเอง เวลาที่คุณเผลอทำแก้วแตก หรือส่งอีเมลผิดคน สิ่งแรกที่คุณทำคืออะไรคะ คุณบอกตัวเองว่า อ้าว ฉันทำแก้วแตก เดี๋ยวเก็บกวาดก็เสร็จ หรือคุณบอกตัวเองว่า ฉันมันซุ่มซ่ามจริง ๆ ฉันมันไม่ได้เรื่อง ฉันมันตัวปัญหา เห็นความแตกต่างไหมคะ ประโยคแรกคือการพูดถึงการกระทำที่ผิดพลาดที่แก้ไขได้ แต่ประโยคหลังคือการตีตราไปที่ตัวตนของคุณ การที่คุณสะดุดล้มหนึ่งครั้ง ไม่ได้แปลว่าคุณกลายเป็นคนพิการที่เดินไม่ได้ไปตลอดชีวิตนะคะ มันแค่แปลว่า พื้นตรงนั้นมันลื่น หรือคุณอาจจะรีบเดินไปหน่อย แค่ลุกขึ้นปัดฝุ่นแล้วเดินต่อ คุณก็ยังเป็นคนเดิมที่เดินได้คล่องแคล่วเหมือนเดิม อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเพียงชั่วครู่ มาเป็นป้ายชื่อที่คุณแขวนคอตัวเองไปตลอดชีวิตเลยนะคะ และเมื่อความรู้สึกแย่ๆเหล่านี้สะสมมากเข้า ปฏิกิริยาอัตโนมัติของเรามักจะเป็นการถอยหนี หนีไปอยู่ในถ้ำส่วนตัว ตัดขาดจากโลกภายนอก เวลาคุณรู้สึกไร้ค่า คุณเลือกที่จะไม่รับสายเพื่อน ปิดการแจ้งเตือนไลน์เพราะคิดว่าไม่อยากเอาเรื่องลบๆไปใส่ใคร หรือไม่มีใครเข้าใจฉันหรอก ฉันมันน่ารำคาญ ยิ่งคิดแบบนี้คุณก็ยิ่งโดดเดี่ยว และยิ่งโดดเดี่ยว คุณก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า มันเป็นวงจรที่หมุนวนไม่จบไม่สิ้น มายอยากให้คุณลองมองกำแพงที่คุณสร้างขึ้นมาขังตัวเองดูนะคะ คุณสร้างขึ้นมาเพราะอยากอยู่คนเดียวจริง ๆ หรือคุณสร้างขึ้นมาเพราะกลัว กลัวว่าถ้าเปิดประตูออกไปแล้วไม่มีใครรออยู่ กลัวว่าถ้าแสดงความอ่อนแอออกไป แล้วคนอื่นจะไม่รัก แต่เชื่อไหมเถอะค่ะ ว่าจริงๆ แล้วลึกๆในใจ คุณอาจจะกำลังรอ รอให้ใครสักคนปีนกำแพงนั้นเข้ามาหาคุณ หรือรอให้ใครสักคนมาเคาะประตูแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้ การที่คุณรู้สึกแย่ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นภาระนะคะ แต่มันแปลว่าคุณเป็นมนุษย์ที่ต้องการการเชื่อมโยง ต้องการอ้อมกอด และต้องการใครสักคนที่จะนั่งอยู่ข้างๆ ในวันที่ฝนตกหนักภายในใจ
ในวันที่ฝนตกหนักแบบนี้ แทนที่เราจะมัวแต่นั่งโทษฟ้าฝน หรือโทษตัวเองที่ไม่ได้พกร่มมา ลองมองหารอยร้าวเล็กๆ ที่ผนังถ้ำของเราดูสิคะ คุณอาจจะเห็นแสงสว่างจางๆ ลอดเข้ามา แสงที่บอกเราว่า แม้ในความมืดมิดก็ยังมีความหวังซ่อนอยู่เสมอ มายอยากชวนคุณมารู้จักกับศิลปะของการโอบกอดความไม่สมบูรณ์ หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่า วาบิซาบิค่ะ
ลองนึกภาพถ้วยชาใบโปรดของคุณดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งมันหล่นแตก แทนที่คุณจะกวาดทิ้งลงถังขยะ คุณลองหยิบเศษกระเบื้องเหล่านั้นมาต่อกันใหม่ แล้วเชื่อมรอยต่อนั้นด้วยทองคำดูสิคะ ถ้วยใบนั้นจะไม่ได้กลับมาเรียบเนียนเหมือนเดิมหรอกค่ะ แต่มันจะมีลวดลายเส้นสีทองพาดผ่าน กลายเป็นถ้วยใบใหม่ที่มีเอกลักษณ์ มีเรื่องราว และสวยงามในแบบที่ถ้วยใบใหม่เอี่ยมก็เทียบไม่ได้ ชีวิตของเราก็เหมือนกันค่ะ รอยแผลเป็นในใจ ความผิดพลาดในอดีต หรือความรู้สึกด้อยค่าที่เราเคยมี มันไม่ใช่ตำหนิที่ต้องปกปิด แต่มันคือร่องรอยของการเติบโต คือหลักฐานว่าเราผ่านพ้นพายุฝนมาได้ และเราเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม รอยร้าวเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้คุณเป็นคุณ ที่สวยงามและมีเพียงคนเดียวในโลก แล้วเราจะเริ่มซ่อมแซมหัวใจที่แตกร้าวนี้ได้อย่างไร เริ่มจากการเปลี่ยนเสียงในหัวของคุณก่อนเลยค่ะ ลองเปลี่ยนจากการเป็นผู้คุมที่โหดร้าย มาเป็นเพื่อนสนิทที่ใจดีที่สุดของตัวเองดูนะคะ เวลาเพื่อนคุณร้องไห้ คุณทำยังไงคะ คุณคงจะกอดเขา ลูบหลังเขา แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ แกเก่งมากแล้ว แล้วทำไมกับตัวเอง คุณถึงไม่ทำแบบนั้นบ้าง คืนนี้ ก่อนนอน ลองมายืนหน้ากระจก มองเข้าไปในดวงตาของตัวเอง แล้วพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้เธอทำดีที่สุดแล้ว ฉันรักเธอนะ อาจจะฟังดูเขินๆในตอนแรก แต่เชื่อไมค์เถอะค่ะ ร่างกายและจิตใจของคุณ เขารอคำนี้มันนานแสนนาน รอให้คุณใจดีกับเขา เหมือนที่คุณใจดีกับคนทั้งโลก เราไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเส้นชัย หรือรอให้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ถึงจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้นะคะ ลองมองหาชัยชนะเล็กๆ ในแต่ละวันดูบ้าง ในวันที่คุณรู้สึกดิ่งที่สุด แค่คุณลุกจากเตียงไปแปรงฟันได้ นั่นก็คือความสำเร็จแล้วค่ะ แค่คุณดื่มน้ำเปล่าแก้วหนึ่งให้ร่างกายสดชื่น หรือเดินออกไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน นั่นก็คือเรื่องที่น่าชื่นชมแล้ว ไม่ต้องรอให้ใครมาปรบมือให้ คุณปรบมือให้ตัวเองได้เลย ขอบคุณร่างกายที่ยังพาคุณเดินไหว ขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นอยู่เพื่อคุณ ความสุขไม่ได้เกิดจากการมีครบทุกอย่าง แต่เกิดจากการมองเห็นสิ่งเล็กน้อยที่มีอยู่ด้วยความซาบซึ้งใจ และที่สำคัญที่สุด มาอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า คุณค่าของคุณเป็นสิ่งที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งไล่ตาม หรือแลกมาด้วยอะไรทั้งนั้น ลองนึกถึงธนบัตรใบละ 1,000 บาทดูนะคะ ต่อให้มันจะถูกขยำจนยับยู่ยี่ ถูกเหยียบย่ำจนเปื้อนโคลน หรือถูกลืมทิ้งไว้ในกระเป๋ากางเกงจนเก่าคร่ำครา แต่มูลค่าของมันก็ยังคงเป็น 1,000 บาทเท่าเดิม ไม่ได้ลดน้อยลงไปตามรอยเปื้อนเหล่านั้นเลย ตัวคุณก็เช่นกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาอย่างไร ไม่ว่าใครจะพูดจาดูถูกคุณอย่างไร หรือแม้แต่คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองแค่ไหน เนื้อแท้ข้างในของคุณก็ยังมีคุณค่ามหาศาลเสมอ คุณค่าที่ไม่มีใครพรากไปได้ และไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เพียงแค่คุณตระหนักรู้และยอมรับมัน คุณคือธนบัตรใบนั้นที่มีค่าในตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม สุดท้ายนี้ มายอยากบอกคุณว่า การมีอยู่ของคุณบนโลกใบนี้ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้วค่ะ คุณอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นแค่จุดเล็กๆ ในจักรวาล แต่รู้ไหมคะว่า จักรวาลนี้จะไม่สมบูรณ์เลยถ้าขาดจุดเล็กๆ อย่างคุณ รอยยิ้มของคุณอาจจะเคยช่วยชีวิตใครบางคนไว้ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว ความใจดีของคุณอาจจะเป็นแสงสว่างเดียวในวันมืดมิดของใครสักคน ดังนั้น คืนนี้ หลับฝันดีนะคะ วางความกังวลทุกอย่างลง แล้วโอบกอดตัวเองแน่นๆ ขอบคุณที่อดทนและเติบโตมาจนถึงวันนี้ โลกใบนี้โชคดีเหลือเกินที่มีคนแบบคุณอาศัยอยู่ และมายเชื่อเสมอว่า พรุ่งนี้เช้าที่ตื่นมา แสงแดดจะอุ่นขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าวิตามินใจเม็ดนี้จะช่วยเติมพลังให้หัวใจของคุณกลับมาแข็งแรงขึ้นได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้าคุณรู้สึกดีกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องวิตามินใจเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาเติมวิตามินดีๆ ให้กับจิตใจกันได้ในทุกๆวัน สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ